สามพันสองร้อยแปดสิบบาท อือหือ ขอเต็มระบบ เต็มระบบผมต้องมาแล้วคนดู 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 ดอกนี้เต็มระบบผมต้องมาแล้วคนดู เบสสามสิบด้วย เป็นไง เต็มระบบผมต้องมาแล้ว ของจริงเลยแบบนี้อย่างชอบเลยนะฮะ พันห้าไปแล้วพันหกครับผมเท่าไหร่นะฮะผมจะไม่กดนะ แต่ถ้ากดเลยก็ได้นะ สามพันแปดร้อยเป็นไง ของแท้ปะ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมอิโมจิอีกแล้วนะครับผมดูก็ไปลุยกันนะฮะไม่พูดเยอะนะฮะ มาวันนี้ เปิดแรกคุณจีมาก่อนเลยนะครับผม ยังไงขี้เต็มระบบเลยหรือเปล่า <laughs> เอาละนะฮะคนดู ให้มันระเบิดเป็นโกโก้ครันนะครับผมดู โบ๊ะบะโอ้โห สวยจัด เยอะเยอะเยอะ ของจริงว่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าของจริงนะครับผมเก้าร้อยสิบบาทนะฮะท่านผู้ชม มาแล้วยังไงนะครับผมผมดู มาแล้วนะครับผมมาดูยังไง คนดูยังไง โอ้โห บึ้มสวย ของจริงเนี่ยครับผมดูโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะคนดู โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาอีกแล้วนะครับผม โอ้ยวายมาเพิ่มอีกสองตัว โอ้โห ฮัลโหล my friend คุณดู เกินไปหรือเปล่า โอ้ มันต้องอย่างนี้สิ คนดู ถึงใจของแท้ เขาเรียกว่าสุดจัดประหลัดบอกนะฮะ คนดูทุกท่านนะครับผม อีโมจินะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมมาดู มันมาอีกแล้วมา สองพันแล้วนะ สามพันห้าแล้วอะ สามพันสองป่ะ สามพันสองพันสิบบาท อื้อหือ ขอเต็มระบบ เต็มระบบผมต้องมาแล้วคุณดู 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 ดอกนี้เต็มระบบผมต้องมาแล้วคุณดู เบสสามสิบด้วย เป็นไง เต็มระบบผมต้องมาแล้ว ของจริงเลยแบบนี้อย่างชอบเลยนะฮะ พันห้าไปแล้วพันหกครับผมเท่าไหร่นะฮะผมจะไม่กดนะ แต่ถ้ากดเลยก็ได้นะ สามพันแปดร้อย เป็นไง ของแท้ปะ โอ้โห เจ็ดพัน กำไรเจ็ดพัน ทุนสามร้อยเออ มาเถอะวะ มาเถอะวะ มาเถอะวะท่านผู้ชม มาเถอะวะ โอ้โห เต็มระบบจริงตัวเนี้ย <laughs> โอ้โห คูณมาระเบิดไปโกโก้คัน บึ้ม โอ้โห สวยเลย มันได้จริงนะเนี่ยคนดู แต่งหมื่นเฉยเลย เอา งงนะท่านผู้ชม โอเคนะครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะครับผม ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับผมก็โอเคพอเลยสำหรับอีโมจิวันนี้นะครับผมก็ถือว่าโคตรคุ้มนะครับผมก็ ทุนผมมาสามร้อยตอนนี้ หมื่นห้าพัน นะครับผมก็ให้ภาพมาเล่าแล้วกันนะครับผมก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> ก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมค่ายอะไรหรือเกมอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวผมมาจัดให้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.